เลน่าตื่นได้แล้วตอนนี้มันมันน่ะจะเที่ยงแล้วนะยังไม่ตื่นอีกเหรออย่ามาหานอนกินบ้านกินเมืองสิเฮ้ยเบื่อจริงๆเลยเลน่า
อะไรอีกพี่เทียนก็คนง่วงนอนน่ะไม่ให้ นอนเลยเหรอฮะ โอ้ง่วงจะตายแล้วจะเที่ยวตรงไหน พี่ดูนาฬิกาถูกปะเนี่ย ยอมตื่นก็ได้พี่เทียนนี่จ้ำจี้จ้ำไชเหลือเกินหนูชักกระเบือพี่เทียนและแต่หนูจะลงไปกินข้าวนะพี่เทียนก็ลงมาทำด้วยนะ
อ่ะวันนี้เธอกินไข่เจียวกับขนมปังไปก่อนนะ
เจียวขนมปังอีกแล้วเหรอคะชักก็เบื่อแล้วนะคะพี่
เอาเถอะน่ากินไปก่อนเถอะอย่าเรื่องมาก
เทียนคะ หนูกินข้าวอิ่มแล้วค่ะหนูขอเงินไปช้อปปิ้งหน่อยค่ะสักสองร้อยได้ไหมคะ นะนะนะพี่เทียน
ไม่เอาเธออะใช้เงินสิ้นเปลืองเอาไปทำไมตั้งสองร้อยเปลืองเงินจะตาย
พี่เทียนขี้งกไปแล้ว เบื่อพี่เทียนเลยพี่เทียนทำไมขี้งกงี้วะ ทำไมเกิดมีพี่ชายอย่างเงี้ย ทำไมขอเงินแค่สองร้อยเองก็ไม่ได้เองเหรอ เฮ้ยแล้วเอาตังค์จากไหนดีนะ นี่ไงร้านฉันชอบมาชอบมาประจำเลย ถ้าพี่เทียนขอเงินไม่ได้งั้นหนูขอขโมยเลยนะคะพี่เทียนไม่ยอมให้ดีๆหนูไม่อยากขโมยหรอกแต่พี่เทียนไม่ให้อ่ะ ขอขโมยแล้วกันนะไม่มีตังค์จ่ายอ่ะ <laughs> ควรโดนแล้วพี่เทียน
เดี๋ยวดิฉันขอกรุณาคิดเงินก่อนนะคะ ของทั้งหมดก็ประมาณสองร้อยบาทเลยค่ะ
ค่ะ เงินสองร้อยพอดีเลยนะคะ ไม่ต้องทอน
ขอขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ วันหลังมาอุดหนุนอีกนะคะ
เฮ้ยรีบกลับบ้านดีกว่า เฮ้ยช้อปปิ้งมาเรียบได้เรียบร้อย กลับบ้านดีกว่า และในขณะเดียวกัน
เอ๊ะ เงินฉันอยู่ แล้วเงินฉันหายไปไหนนี่ตั้งสองร้อยแล้วเงินฉันหายไปไหนเนี่ยตั้งสองร้อย เฮ้ย
ถึงบ้านแล้ว เฮ้ย พี่เทียนกลับบ้านแล้ว
เลน่า เธอเป็นคนขโมยเงินสองร้อยบาทของพี่ไปใช่ไหม พี่รู้นะว่าหนูอะขโมยไป
เงินคงเงินหายอะไร หนูไม่รู้เรื่องนะ พี่อย่ามา พี่อย่ามาโทษหนูสิ เบื่อพี่จริงเลย พี่คิดยังไง คิดว่าหนู หนูขโมยเงินพี่ หนูขึ้นห้องแล้ว พี่เทียนนี่เซ่อจริงๆเลย ไม่รู้อีกเหรอ ว่าเราขโมยไป <laughs> ไม่ยอมให้ดีๆเองนะพี่เทียน <laughs>
เอ๊ะ หรือว่าโจรขึ้นบ้านวะ เราก็ไม่รู้นี่ว่าโจรขึ้นบ้านหรือไม่ขึ้นบ้าน งงไปหมดแล้วเนี่ย
หืออาหารที่ฉันซื้อมาเนี่ย น่ากิน น่ากิน ไม่เคยกินมาเยอะอยู่แล้วเนี่ย ขอชิมหน่อยละกัน อือหือ อร่อยมากๆเลยเนี่ย ทำไมพี่เทียนไม่ให้สักทีนะ ฮ่าต้องขโมยเอาสินะ ฮ่าวันนี้มีอะไรทำ เราไปปั่นจักรยานเล่นดีกว่า พี่เทียน ชักกระเบื่อพี่เทียนเนี่ย ไม่ยอมพี่จักรยานคันใหม่ให้ที อันเนี้ยตั้งแต่เด็กจนโตแล้ววะเนี่ย ไม่มีใครเห็นหรอกมั้ง <laughs> เราทำท่ายากหน่อยดีกว่า พอแล้วพอแล้วฉันกลัวมีคนเห็นละอ๋อพอดีกว่า วีนวันนี้จะลองกวนพี่เทียนหน่อยดีกว่า อืม กดดีนะอ๋อรู้แล้ว ไปบอกพี่ไปบอกแฟนของพี่เทียนดีกว่าว่าพี่เทียนแอบไปคุยกับผู้หญิงคนอื่น แต่บ้านพี่เทียนแต่บ้านแฟนพี่เทียนอยู่ไหนนะ ต้องเป็นที่นี่แน่เลย บ้านของแฟนพี่เทียน อืมแต่เขาจะอยู่ไหมนะต้องลองเรียกดูหน่อยแน่ ขอให้อยู่เถอะจะได้แกล้งพี่เทียน เอ๊ะไม่ใช่แกล้งให้ทำให้เรียกไงดีไม่ใช่ สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ในนั้นหรือเปล่าคะ ถ้ามีกรุณาออกมาด้วยค่ะ ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้วมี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 อะไรหรือเปล่า มีมีอะไรหรือเปล่าเหรอ น่าจะเป็นแฟนของพี่เทียนใช่ไหมคะ อืม หนูเป็นน้องสาวพี่เทียนค่ะ พอดีเมื่อวานนี้หนูเห็นพี่เทียนไปคุยกับผู้หญิงคนอื่น เป็นใครไม่รู้ค่ะ แต่น่าจะคุยแบบเรื่อง เอ่อ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ เอ่มคุณพี่ก็ลองไปถามพี่เทียนดูนะคะ ฮะ จริงๆเหรอ ไหนลองพาฉันไปไปหาเขาสิ ในเวลาต่อมา พี่เทียนคะ แฟนพี่เทียนมาหาค่ะ งั้น หนูจะขอตัวขึ้นชั้นสองนะคะ หนูไม่อยากกลัวตอนพวกพี่คุยกันค่ะ <laughs> รับรองมีฮาแน่ๆเลย <laughs>
มีอะไรหรอซีถึงมาหาฉันที่บ้านเลยอะ
ทำไมคุณจะไม่รู้คะคุณเทียน คุณอะไปแอบมีชู้ใช่ไหม ฉันรู้นะ ทำไมคุณทำอย่างนี้กับฉันนะแล้วก็คบกันมาจะเกือบปีแล้ว คุณไปหาคุยกับผู้หญิงคนอื่นได้ยังไง
อะไรครับซีผมทำอะไรผิดผมไม่ได้เห็นไปคุยกับผู้หญิงคนไหนเลย
ฉันจะไม่คุยกับคุณประมาณสามเดือน
อ้าวเฮ้ยคุณซีเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปแล้วผมก่อนฟังผมก่อนนะเดี๋ยวมันมันมันไม่ใช่แบบแบบนั้นนี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยทั้งเงินหายทั้งทั้งซีไม่ไม่คุยกันสามเดือนโอ้ my god ทำไมมันนานอย่างนี้อะผมไปทำอะไรผิดเฮ้ยขอไปนอนในบ้านให้รู้สึกดีขึ้นหน่อยละกันเฮ้ยมันเป็นเกิดอะไรขึ้นเนี่ยงง
โอ๊ยเสียใจด้วยนะคะพี่เทียน โอ๊ยแฟนมาแล้วเหรอ <laughs> ตลกจังเลย